กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขคนเนาะก็ยินดีต้อนรับช่องแม่น้องน้ำผิงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้ทางสบุญก็ได้ มาจ่ายค่าเครื่องค่าของพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้อบ่ตรงมีรถคันนี่
ฮะ
ตรงนี้
มา
ว้าวหมากกล้วย
กล้วย มากล้วยธนีบ่ โอ้เอาวะเอาวะ
ฮะ
เอาเอาไหม
ผม บ่
ได้แล้วไหมได้แล้ว
ข่อยกำลังอึ้งว่าเราแก่ได้ไรนะ
เออ
เลย
นั่นแหละเนาะ
ป๊อด
กำกล้วยธนีซื้อมาต่ำ
ว่าแม่นกล้วยทางนี้กล้วยชุกเบิดในเฮือนกับมีอยู่เปล่าให้แม่น
มีบ่ กล้วยธนีได้
บอกกล้วยทางนี้ว่ามี กล้วยทางนี้นะ โดยวันนี้พ่อพี่น้องไอ้ทางสบุญก็ได้มาจากหมู่บ้านของน้องมวยเนาะแต่ก็สิมาแวะจ่ายเงินพ่อพี่น้องเลย จ่ายเงินอยู่นี่แหละนี่เป็นหมู่บ้านนี่พ่อพี่น้องเลยหมู่บ้าน
บ้านใกล้กันนี่แหละเนาะ
บ้านใกล้กันอยู่แถวหลักแปดเนาะ เครื่องของนี่พ่อโตในห้านเพิ่นพ่อพี่น้องเลย ทางเฮาก็สิลงไปเคลียร์ใบบินก่อนบาทนี่ ลงถ่าเลย
เลย
ไป เพิ่นไปส่งให้ตะลนนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องเลยแต่ว่ายังไม่ได้ไปจ่ายเพิ่นจักเทื่อ ผู้โชเฟอร์รถเพิ่นกะ แต่ละเจ้า กำลังเลี้ยวเข้ามาที่ว่าเพิ่นเคยไปส่งให้เฮาตลอดเนาะ รถแก่ปูนแก่บอกแก่ทราย คือว่ามีครบเซฟด้วยทหารเรานี่แต่ว่าทางห้านเพิ่นยังเอาไปให้บ่ครบอย่างใดอย่างหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวเฮาสิถามสีทาน้ำเพิ่นเลย สีทาได้ค่าหยังพ่อพี่น้องเลยถ้าว่ามันมีก็เฮาก็สิซื้ออยู่นำนี่เลย โดย เพื่อ
5/8กับ3/4
มีทางเด็กทักอย่างเด็กลายยำนี่เลยทางสีก็มียำนี่ สีทาไม้มีบ่นำเราอีกเนาะ สีทาไม้สีทาเด็ก เดี๋ยวฉันลองถามเบิ่งเพิ่นก่อน เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเบิ่งก่อน นั่นเจ้าของหานเพิ่น สีทาไม้มีบ่ สีทาเล็กเด้ โอ้โดยสบายดี โดยมาสำละนี่ ลนแล้ว เพราะว่าบ่ได้จ่ายเงินให้เพิ่น2 งวดแล้วได้นี่ เดี๋ยวเราสิบ่ไปส่งเครื่องให้เลย มาบ่ไรกันบ่แล้วสิมาจ่ายให้แต่ว่าบ่มีเวลามาจักเทื่อ สั่งไป ให้ทั้งเพื่อนเพิ่นกับ2 งวดเนาะจะได้ ซื้อฉบับมีอยู่นี่ก็สิซื้ออยู่นี่เลยสีทาไม้สีทาเล็ก โดย
เพิ่นบ่อยู่บ่
อยู่
อ๋อนึกว่าเพิ่นบ่อยู่
เป็นยังเคลียร์บินยังอยู่
ถ้าเพิ่นบ่อยู่สิได้ดีใจเด้นะ
จะได้ดีใจเจ้านี่เจ้าสิเพิ่มสิ
แม่นสิได้กลับแล้ว <laughs> สิได้กลับเลยอะ
ไปเดี๋ยวมายืนนี่เดี๋ยววางเงินทั้งแม่เพิ่นในเบิ่งเครื่อง เตอ
เออรอเบิ่งสีไป
ลองสีบ่ รอมีอยู่แต่ว่าข้างในผู้ใดสีทาไม้นะ
อ๋อนี่เด้พี่น่ะ
เดี๋ยวให้เราชอบให้ผู้ทางอ้ายซูเฟอร์ฮะ สบายดี
เอ้ย
เลิกงานนะบ่ ยัง
ไปเรื่อย
โดย
ไม่จะมาเบิ่งนี่
สีไหม้วะสีไหม้ดูวะ
แม่น
โอ้ดีดิ
อันนี้จะเป็นไม้ซัก
สัก
อันนี้ไม้อัน ยังอันนี้
เจ้าต้องยืนไกลไปตรงนี้
มะค่า
โดย
มันอยากมืดๆเนาะ
แมนเพราะว่ามันอยู่ในดิ
อืม นี่เออนี่ต้องเฮ็ดเสียงๆเลย
ไม่เฮาไม่ยังไม่แดงบ่
ไม่แดง
โดดสีท่าไม่แดงบ่
แม่นนี่ไม่แดงอ่ะ
ไป
แถวที่สามอ่ะ
นี่
ว่านั่นน่ะ จะไล่บ้าง แม่เบิดอ่ะ
แม่นบ่เลยบ่เลย
แม่ สีไม่แดงเบิดเลยน่ะ เจ้าสิเอาสีไปได้นี่นี่สีนี่สีนี่ สีนี่สีนี่ สีนี่ก็งาม
เบิกตัวไรเลย
มันจะเป็นสีไม่แดงของมันเลย
โอ้ตัวนี้บ่
มา
หนึ่งซองกับตัวซองเลยบ่ โดย เดี๋ยวสิ อ้ายเราซอกหาให้
นั่นได้ป่ะ
สีท่าไม้เขาเนี่ย
สี
สีถ้าไม่มันสีมันแต่พุ่นแล้วบอกเพิ่น
สีไม่
เจ้สี
เนาะเจ๊
แดงนะ เอา
แม่
เออสีไม่แดงนะเจ๊
สีไม่แดง นี่เด้นี่โอ้นี่เบิ่งตัวนี้ง่ายว่ะ
เส้นน้อยบ่หรือใหญ่
เป็น
จะเอาเมื่อไหร่บ่พ่อบ่หรือบ่ทันได้ใช้
ยังไม่ได้ใส่
ว่า
สีท่าบ่หรือว่า
บ่สีทาได้บ่แม่นแม่น
สีสี
สีทาไม่มอบบ่
มีบ่
แม่
ไม่อันนั่นไม่ที่ว่าเขาเฮ็ดเป็นว่านิ้วอัน
ไม่นะไม่นะแนงน่ะ
นิ้วอันแบบกำแพง
ไม่นะแนงไม่กระแพงน่ะ
เอาเบิ่งนะ จะได้สำมันจะเอาอยู่นี่จ่ายอยู่นี่เลยว่าเดียวเลยเนาะจังนะ โชนี่สีทาเฮือน
นี่ตัวนี้บ่นั่นบ่เจ๊ เบิ่งน้ำตัวนั้นบ่ฮู้บ่
ตัวนี้ค่ะมันเป็นไม้สำเร็จมันเป็นสำเร็จรูปแบบนี้ตัวอย่างของตัวนี้
ไม่ตัวนี้ โอ
อ๋อตัวนั้น้บ่
แม่
เขาต้องเบิ่งอยู่ในอัลบั้มตัวนั้น
อ๋อ ตัวนี้ไม้ตัวนี้คือไม้ตัวที่เพิ่นอันนั้นนี้เนาะ
แม่นเดี๋ยวสิเอาสีทาได้ครบเนาะแล้วทางห้านเพิ่นนี่มีครบไปเลยเด้ เดี๋ยว
แล้วก็อย่าลืมถามลูกอันนั้นเพิ่นเด้อลูกล่อนั่นน่ะ
ลอกข้ามมันบ่
แม่นล่อค้ำประตู
เฮ็ดมาเฮียเพิ่นดื่มบ่จักเนาะ
แม่นเฮียเพิ่นลืมไปเอาไปให้นี่
มีอยู่บ่ประตูเด็กอันนั้น
มี
โอ้เป็นแบบนี้เลยบ่ ตัวใดตรงนี้
มันแม่นสีไม้อยู่บ่น่ะ
มันก็สีคือสีบ้านนะเนาะ
สีเคลือบเงาแม่นน่ะแม่น
เอาสีขับเงา
เอาเป็นสีไม้แดงอะนะเจ๊
มันผัดเป็นสีสแลกหั่นบ่มันผัด
แม่น
มีบ่
สีหลอกได้จะตา
โอ้แต่ว่าเขาใส่ปกติสีนี้บ่
จังหวะทั้งอันเฮือนเฮานั่นก็สร้างเพิ่นนั่นให้
ทางมันไปซื้อมาให้เนาะ
แม่น มันเป็นบ่แม่นเอาสีสแลกเอาสีอัน
ที่ว่าเพิ่นไอ้โอ้นี่บ่
เออนี่มั้งเพิ่นสิเพิ่นเท ใส่แม่นน่ะเพิ่นสิไปใส่ไม้แบบนี้แหละเจ๊
สีไม้ซักนี่ได้ ไม้ละแนงไม้
แม่ไม้ระแนงน่ะ
เสื้อลายยังหั่นแหละ
สิไปทาไม้ระแนงนั่นน่ะ
ตัวนี้เฮาบ่ได้ใส่อันมาที่เนอร์บ่
แม่น บ่
โอ้ไม่ได้ทาเลย
แต่ของเฮาเพิ่นใส่ทินเนอร์เด้มันบ่แม่นสีแบบนี้บ่แม่นน่ะ
เอาตัวอย่างสนมันมาเบิ่งเนาะ
ยังบ่ได้ทาเพราะว่าครั้งแรก แบบตัวมันน่ะผสมเทนเนอร์หันบ่มีว่ะเจ๊
เนอร์และตัวเฮาให้เจ้าเบิ่งนี่เด้
โอ้
ถ้าทินเนอร์น่ะมันสิเป็นตัวนั้นบ่แม่นบ่
ตัวแมน
เป็นสีสแลกหันก็มีอยู่แต่ว่าเจ้าเอาไปใส่อยู่ในมันงานอยู่นอกเนาะ มันหักสีลอกหั่นนะ
แม่นมันสิเป็นอันใส่กำแพงไม้ระแนงกำแพงอะน่ะเจ๊
เฮาว่าเอาอันนี้ดีกว่า
มันสิบ่ลอกแม่นบ่
ตัวนี้มันสิบ่ลอก สีทา ทางหนึงเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ถังหนึ่ง240,000
240,000ไม่ซะไอ้200ประมาณจักทาง
ทางเดียวนี่ก็น่าสิแล้ว
เฮาก็กล้าได้
ทางเดียวแล้วพอว่า
แล้วแต่จะทาหนาทาบาง
ถ้าว่าถ้าทำปกตินี่ทางหนึงพอปะ
มันก็แล้วแต่แล้วเฮาทาหนาทาบางเพราะว่าเฮาทาสองลำ
บ่ได้ถามทางอ้ายเพิ่นว่าเพิ่นเอาถ้าเพิ่นเอาแนวพ่นน่ะก็สิพอ
บ่อ้ายเราสิใส่แปลง
อ๋อใช้แปรงนี่ยัน
ใส่แปลงเพราะว่า
เอาทางหนึงไปก่อน
เอาทางหนึงก่อนเนาะ
เอาตัวเบอร์ได้ฮะ
เอาตัวนี้มันเป็นไม้หยังสีไม้หยังเจ๊เอาเป็นสีไม้แดงอะนะ
แม่แดงมีบ่
มีแต่สีไม้ซักกับสี ออนาร์ตบ่ สีตามนี่เลยแหละ
สีตามไปเลย
แม่นตามสติกเกอร์มันนี่แหละ
โอ้นี่ได้บ่ทำไม
อ๋อแล้วเบิ่งสีตัวนี้เด้
เอาตัวนี้เป็นหยัง เดี๋ยวนี้อำมันจะบ่ติ
มันสิเป็นแบบใช่ปะ
ตัวนี้เด้มันสีคล้ายๆไม้แดง
ตัวนี้บ่ โอ้ตัวนี้บ่
มันสีคล้ายๆไม้แดงนะตัวนี้
ตัวนี้ก็ได้เจ๊เนาะ
เออ ถ้าตัวนั้นมันออกไม้ซัก
แล้วก็ไอ้สีทาเล็กเด้ทาเล็กอันเนาะเฮ็ดประตูอันว่าเล็กที่เฮาซื้อไปนี่ สามอย่างตัวนี้บ่สาว
แม่
เอาสีดำเราได้เนาะ
แม่
เอา
สีทาได้ก็คือดำอย่างเดียวอะ
แมน
สีดำ
เอาดำอย่างเดียว เอาสีดำเลย
ของใหญ่สั่นนี่บ่
ถ้าเล็กประตูเล็กนี่เขาต้องใช้ประมาณจากถังปอกใหญ่เลยเลย
ใหญ่เนาะ
โดยตัวใหญ่เลย
ของแน่เลยเพราะว่าเพิ่นเทเป็นตัวคาดนี่เด้
แมนใช้คานอีก
ยิง คานยิงไม่ละแน่นี่
เบิ่งกลับหัวข่อยไว้ว่ายังตัวเลขมันคือนึกเอาหัวลง
โอ้ยเนาะ
โอ้ย เบิ่งแล้วเบิ่งอีกก็เบิ่งกลับหัว นะ เสือ อะไรชื่ออยู่นี่เลยแล้วก็จะได้จ่ายค่านี่เพิ่นเลยสองงวด ทีนี้ได้แล้วพอต้องมี
เป็นสีดำ
สีดำเลย หน่อย หน่อย ไอ้ได้ทางห้านมีนะบ่ไอ้หยังล่อกิ่งกันข้ามเทิงๆน่ะ
ลูก ลอกกิ้งที่ประคองประตูอะนะเจ๊แต่เฮียเพิ่นลืมเอาไปให้บ่มื้อน่ะหรือว่านี่อะไรบ่
เอาจักชุดเนาะ
ฮะ
เอาสองอันบ่
สอง
สองคู่หนึ่งเนาะ
คู่แม่น คู่นึงน่ะมันมีสองอันแม่นบ่
คู่หนึ่ง แล้วก็แปลงนี่ได้แปลงอันแปลงน้อยนี่ ล่อลุ่มอ่ะนะ
ล้อนั่นให้แต่ว่าตัวประคองมันน่ะตัวประคองเทิงน่ะ
ตัวประคองตัวเทิงเลย ตัวประคอง
แม่ประคองกันประตูน่ะมันสิมี
โดย โอ้ทั้งอ้ายเพิ่นว่าจด
เอาทั้งไอ้เพิ่นคือว่าจดมาอยู่
โอ้ท่านสมามีเอามาสุด
มีอยู่บ่ครับมีแล้วเอามาอันเอามาให้แน่เลย
อ่ะมีอยู่แสดงว่าทางสร้างเฮาลืมจด
แต่ว่า ทั้งบัดทั้งไอ้ช่างแล้วก็ยืนยันว่าเราจดมาอยู่แล้วว่ะ เออ
แล้วก็สิเอาแปลงเนาะแปลงพร้อมบ่นี่
แปลงแม่น
แปลง นี่เลย นี่แหละ
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละตอนนี้แหละ
โอ้ย แล้วก็แปลงบัดนี้ แปลง
อันเนาะ
เอาสีวะ
อุ้ยคือเจ้าลายแท้
เอามันคนละสีได้ป่ะตรงนี้ สีนี่แล้วก็สีนี่เอาอย่างละสอง
โอ้ อย่างละสองเออสี่
แปลงที่เอาทานมานิ้ว เอาสองอันก็ได้มันใหญ่เนาะเพราะมันมีสองคนโดย
เอาหน่อยสิบ่
มีบ่ตัวน้อยเอาตัวน้อย
มี
ยันว่ามันใหญ่พุ่น
เนี่ยเป็นชนชาวล่อง โดยเอาซับกันอย่างละหนึ่งก็ได้ ครบบ่ สีทาไม้แล้วก็ น็อตยิงประตูอันมาไม้ได้มีบ่
เออนอนยิงไม่ประมาณ400บ่
น็อต
เอายาวจักเส้นเนาะ
มึงจากเช่นเฮือนเฮา
เอาตัวอัน เอาตัวไอ้นั่นนะมันสิเป็นนั่น
เบิ่งที่ว่าเฮายิงโผล่มาน่ะบ่อย่าไปเบิ่งดูอันไปเบิ่งตัวอย่างไปเบิ่งตัวอย่างน้ำเพิ่นก็ได้
อยู่ ไส เออ
<laughs> เพราะว่า ชื่อละบุบ่จำบ่ได้ว่ามันจักเช่น ไปยิงไม้นิ้ว อ่ะ แต่ว่าต้องมีเบิ่งตัวอย่างก่อน เข้าไปในห้านเพิ่นเพราะว่ามีครบทุกอย่างในพ่อแม่พี่น้องในห้านนี่เนาะห้านประจำเฮาที่เฮาซื้อนี่ มันก็บริการก็ติดหนี้ติดสินได้เพิ่นไอ้แบบติดหนี้แบบว่า แต่จะมาจ่ายน้ำเพิ่นคือว่าห้านประจำชุมเฮาซื้อเลยห้านนี่ ใจดี อ่ะเรื่องบุญสบุญซีขอพักเบรกแป๊บนึง อ่ะ นี่โล่ค่ำนังเทิงหมุนติ้วติ้วติ้วเวลาอยู่ไปเนาะ เอาค่ำเลย กระแปงน็อต ฟังซี ซื้ออันนี้เลย <laughs> โดย
เลย หนึ่งสองสาม
<coughs> ลองดูครบพ่ออยู่บอกเงินวันนี้
แปดเก้าสิบ
ต้องรอต้องมี
โอ้ยันบ่พอแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องในมีแต่เสียง
โอ้ยสบายดี ไปหากดเงินอยู่กินน่ะ
หากดเงินบ่
แม่น
มีตู้ไอ้กดอยู่บ่แถวนี้ เดี๋ยวเบิ่งคือบ่มีตู้ไอ้กด
มาบ่กดแทน
บ่แม่น ATM
เดี๋ยวข้างนั่นแหละ
โอ้ย ไป เอ้ยสิครบเนาะ ตายโอ้นี่บ่เพิ่นเอิ้นว่า สร้างนะว่าหูสร้างนะว่า บ่เคยได้ยินแต่หูสร้างบ่เคยได้ยินแต่หูกระต่ายวะเออละว่านั่นแหละ รวมยอดบ่ได้เด้อ <laughs> ยังยอดเก่ายอดใหม่ สินักได้เติบไปจัก
บอกทางไอ้นั่นเพิ่นน่ะบ่ว่าอันตอน
ฮะ
ไม่เล็กสองเส้นน่ะบ่เอาน่ะ
โดยทางเพิ่นลบบอกให้แล้ว เอาไว้บินแล้วเพิ่นมีใบบินน้ำเพิ่นอยู่เนาะ
เพิ่นมีอยู่นำเพิ่นน่ะต้อง
อยู่ว่าทางห้านเรานี่ครบหมดเลยครบเซฟหมดเลย
แม่น
ขายดีอยู่ในหลักแปดนี่ก็ห้านเราแหละขายดีสุด
ร้านใหญ่เขาเนาะ
แม่นห้านใหญ่ห้าน คิดว่า ซิง นี่ก็ติดน้ำหนักได้แต่60แต่เอาขึ้นบ่ได้ดอกสาน้ำหนักเขา60โล65รับได้แต่60คือครบบ่เฮาบัดนี้
คือครบแล้วทั้งง่ายแล้วบอกมาก็คือซำนี้เด้อ
สีก็เอาไปย่างละทางก่อนเนาะ
อันนี้ก็ได้แล้ว ถ้าว่าเอาไปย่างละทางก่อน
ถ้าบ่พอจังว่า
ถ้าบ่พอก็จะนั่นอีกทีนึง
โดย สีทาเล็กทาไม้น็อตยิง แล้วก็หูกระต่าย ที่สิเพิ่ม ตัวนี้หันชิโบลอกเราอะรุ่นดีเลย
ถ้าเป็นสีสแลก มันสีถือฝนมันสิโล
มัน แบบทาภายนอกบ่
แม่น
โดย อ่ะ คือเห็นเพิ่นเขียนบินรวมยอดนี่เฮิงนี่ คิดนักหลายเติบแล้วค่ะ
นักอยู่ได้นี่เนาะ
<laughs> จี
ใน ถ้าพวกนี้โดยเฉพาะได้นี่เนาะ
แมน
ไม่นะแนง
ถ้านั้นไม่นะแรงไม่นิ้วมาเดิน
ไม่เนี่ย
แมน
ไม่เนี่ยกระแพง
ไม่นิ้วไงเฮา เพราะว่า มีทั้งเด็กทั้งหยังมีทั้งสีอยู่น้ำนี่ครบเซต อยากได้นี่สั่งน้ำเราเลยขอแต่มีเงินได้สั่งได้ มีเงินเรา
มีเงินบ่มีเงินก็สั่งได้อยู่แล้วว่าแต่บ่ไปให้แล้วว่า <laughs>
<laughs> ลูกเกาะลูกแก้วก็งามซ้ำนั่นน่ะตรงนี้
แม่น
กะ มีครบหมดเลย ง่ายแล้วก็กำลังสิ ไอเตรียมเมื่อเราอะถ้าว่าเฮาสิเข้าก็
อ๋อ
สิได้ผ่าก่อนเราอะ พออยู่ว่าที่จะเอามานี่
แต่ว่า
<laughs>
รอเบิ่งยอดกัน
เอายอดก่อน เคยเบิ่งของกันนะต่อของเก่ากับของใหม่กันนักเติบแล้วนี่ 3 4 5 6เนาะ
อ่ะ ใช่เห็นแล้วบ่ใบบินนะ
เบิ่งก่อน
สิงเฮิงที่รถสิงอรถ
ยี่ห้อเลย จากเที่ยเธอนี่บ่พอช่ำประจัก พออะไรจะไปกดอะไรเงินอะไร
อ่า บ่พอก็ติดทั้งห้านแล้วไปก่อนแล้ว
ปกติเราเหิงเลยสองงวดเลย
แล้วสิว่าให้ติดสิติดอีกบ่
งวดที่สามเราชิมหายติดแล้วงวดที่สาม
อ่ะ
มีเก่านำเลยเนาะ
เลย
รวมยอดเก่าเลย
ขายเครื่องดีว่ากินข้าวเจ้าคือหุ่นดีแท้ เจ้านะ
<laughs>
เป็นน้องหรือว่าเป็นไอ้นางเอกอันคู่ใจแล้วนี่เป็นน้องบ่โอ้เป็น
นอกแล้ว
เออ
อันนี้
แบบเจ้านี่แหละเจ้ากับน้องสาวก่อนอยู่เด้อ
น้องสาว แบบได้ขายเครื่องดีมุ้ยเราไปไล่กินข้าวจนหุ่นดี
หุ่นดี
บ่คือเฮาอวบเอาอวบเอาโอ้ย
7,984,000
ว้าน้อยเดียว
7 ล้าน
เสียดเสียวน้อยเดียวนึง
รวมทั้งของเก่าของใหม่ด้วยบ่นี่โอ
โดยมีตัวเก่านำส้องบิล
โดยเดี๋ยว
เพิ่นก็มาเอา
ก่อนเดี๋ยวเบิ่งบิลนำเพิ่น7 ล้านปลาย
7 ล้านเกือบ8 เนาะ
แม่นเกือบ8 ล้าน
7,900,000เท่าไหร่ก็40ปลายพันบ่เท่าไหร่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนยังว่าบ่
รอเบิ่งเลขออกก่อน
แม่น เพราะว่าเด็กก็อยู่น้ำห้านเพิ่นนี่แล้วก็แห่ทรายก็อยู่น้ำห้านเพิ่น
อยู่นี่ว่าปูนทั้งปูนอุปกรณ์ทุกอย่างมันสิเฮ็ดไปหั่นเนาะ
ปูน อุปกรณ์อยู่นี่เลยที่เพิ่นไปส่งเฮา
ที่ไปเฮ็ดอยู่นั่นนี่คืออยู่นี่เบิด
แม่นถ้ามีดังต่อๆก็สิได้มาเอาน้ำเพิ่นแถบนี้
แม่น
เฉพาะเขตอันว่าแถวหลัก11แถววัดธาตุเนาะเพิ่นส่ง
นี่นี่เบิด
ถ้าว่าขึ้นทางพุ่นเพิ่นก็บ่ส่งอีกได้ ขึ้นทางเมืองไชยบุรีไปพุ่น
มันไกลอันนั้น
ทางนุ่นสันไปพุ่นเนาะถ้าเพิ่นไปส่งก็ดีได้เพิ่นว่าบ่ไปส่ง
นั่นก็
อันนี้บ่ยอดนะ
โดยเฮารวม
7,984,000ยังอีก 6,000
อีก 16,000
ยัง 16,000
<laughs> ป้าตัว
อีก 16,000
เบิ่ง อันนี้บินแรกนี่บอก
แม่น
บินแรก
บินแรกบินสอง
กับบินที่สอง
เลย
บินที่สาม
บินที่สาม
ป้าตัวเออว่าโอเค
พออยู่บ้านมือนะ
สามบิน
ไป
เจ้ามาให้ข่อยเท่าไรนะ
เออ
2 4 6 8 8 ล้านพอดีนับมันก่อนเด้อ
หวาดเสียวขนาดเนาะ
เกือบบ่พอ
เออ
<laughs> ให้ทางเพนนับก่อน
แม่น
เดี๋ยว ตอนนี้ก็ โอ้นี่ได้ตัวที่เด็กอันนั้นเพิ่นก็ได้ลบออกแล้ว
แม่น
เดี๋ยวเพิ่นไปส่งแล้วไอ้บ่ครบแล้วเฮายกเลิกแล้วเพิ่นก็หักออกแล้วตอนนี้
ยกเลิกเด้เฮายกเลิกเพราะว่า
เพราะว่าทางนายสร้างแล้วว่าพอ
ทางนายช่างเพิ่นว่าพออยู่เฮาก็เลยบ่ได้เอาออกสองเส้น
แม่น อันนี้บินตัวที่มีปูน10 สอบ เด็กปอกแล้วก็แห่ทราย
อยู่หั่นเบิด
อยู่นี่เบิด เฉพาะตัวเฮาในมื้อนี้ได้นี่
แม่น
เฉพาะนี่
เท่าไหร่นะล้านปลายบ่
1,200,900 เอ้ย 39,000ตัวนี้
แม่น
เฉพาะตัวนี้
39
โอ้ย ครบ คือบ่ได้เป็นหนี้แล้วนะบัดนี้ นอนนับแบบแรงนี่
คือเบิดแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น เลย
โอ้จะสามบินพุ่นแหละมาเคลียร์แล้วเนาะ
สามบินบัตรเดียวเลย
แต่ทางห้างเพิ่นก็ดีนะเพิ่นแบบว่าเฮาประจำเพิ่นเนาะเพิ่นก็ให้ติป
แมนโดยขอบใจเด้
ขอบใจเด้อโดย
อ มีโอกาสหน้าสิโทรหาใหม่เด้อเฮียเด้อ
โอ้ยผู้ทางเฮียเพิ่นก็นั่งยิ้มป
โดย โหนางยิ้มเป็นแป้นอยู่งานเข่าลาย
ุ้ยอยู่เพิ่นว่า งานเข้าหลายช่วงนี้
แมนไป้าเมื่อป้าก่อนเด้อบัดนี้
ไป
โดยขอบใจเด้อ
เด้อ
เดี๋ยว
โดย
ไปสิ
บ่หาสิไปเอาธงมาใส่ดอก
ไป โดยไป บัดนี้เขาก็สิได้กลับเอาเครื่องไปให้ทางสร้างเพิ่นพ่อพี่น้องเลยพวกเครื่องหยัง โอ้ลูกหลานว่านางหยังนี่นางถามแม่บ่ ถาเอื้อยโอ้อยู่ใช้เฮือนเจ้า โอ้บ่ได้เมื่อทางพุ่นบ่ลงพี่โอ้คิดว่าเมื่อทางพุ่นเลย เมื่อน้ำเอื้อยชวนเมื่อน้ำเลย ถ้าเอื้อยมาฮับ โอ้ย <laughs> มา โรงเรียนเข้าในนี่บอกล่ะ โอ้ โรงเรียนนี่บ่ที่ว่าน้องต่างเข้าโรงเรียนฮู้จักชื่อคนชื่อต่างบ่ บ่จัก
รู้จักบ่
บ่จัก คิดว่าเพิ่นสิเมื่อทางนี้
น้องว่าตรงข้ามกันบ่แม่นบ่
ฝั่งนี้แหละ
ทางนี้บ่
แม่น โรงเรียนมอหยังอยู่พี่นะ มีมอบ่ขึ้นมอบ่ ที่เจ้าเข้าเจ้าเรียนห้องใด
ม.3
ม.3นี่ห้องเดียวกันบ่จักบ่น้องต่างมหยังม.2บ่
จังหวะ เอาอย่างมันคนละโรงเรียนอันนี้โรงเรียนหยังล่ะ
เดี๋ยวนี้คง
โรงเรียนอุดมวิไล
อันเดียวกัน
เนาะอันเดียวกันเนาะ
อันเดียวกัน
แม่น
โดยไปซะที่เราเมื่อพูดเลยสิชวนมานำเลย
ไปซะ
ไป อันนี้เขาก็สิได้กลับเอาเครื่องไปให้ทางสร้างรถเพิ่นป่านนี้ โดย ไปบัดนี้เขาก็ออกจากห้านเพิ่นพอดีห้านพวกก่อสร้างป้ารถหลายซำเนาะช่วงนั้นว่าเขาเจ้าเลิกเรียนพอดีเลย
อ๋อต้องพอสิไปได้นะบาท
โดยพระโอเคไปพ่อกันอยู่พุ่นแหละนำสร้างรถพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยบัดนี้มา ถอยก้นบ่ <laughs> ไปโอเคบัดนี้ ทางทองมีเพิ่นถอยก้นเอาเครื่องลงก่อนบัดนี้ เฮ้ย อ๋อคิดว่าอ้ายกลับป้าแหละคำเลย บ่โทรกับกลับแล้วเหรอ
กำลังเตรียมเก็บของ
โอ้โดยสบายดีอ้ายโดย
โอ้ยสบายดี
โอ้ใช่เรียบร้อย
เรียบร้อย
แม้แต่ลงสีอย่างเดียว
ลงสีครับนี่แหละใส่ล่างอันตัวไทยตัวนี้แหละรอประคองแหละ
โอ้กะแม่น แล้วเรียบร้อยบัดนี้เนาะเพราะว่านี่ก็ยังเบิ่งยังมันลงสีลงหยังมันกะ ยังบ่ปานใดพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าต้องลงสีก่อนโอ้ทั้งประตูสบายดีตู้ โอ้ โห
สีอันนั้นบ่ได้เอาเป็นสีสแลกนะเอาเป็นสีเป็น ตัวนั้นเอา
ว่า เพิ่นว่าสีตัวนี้สิดีกว่าตัวนั้นบ่เพิ่นว่าเพราะว่ามัน
คือถ้าสีสแลกน่ะเพิ่นว่าอย่ามันลอก
เออมันเป็นสีน้ำเนาะ
แม่นเป็นสีน้ำเป็นสีนะ
สีน้ำ
โดย
แล้วมันสิบ่ลอกเพิ่นว่าตัวนี้เนาะ
แม่น
เริ่มยังอีก
น้ำมันผสมมันดิ
เออโอ้ตัวนี้นะ
เออ
เดี๋ยวเทียนว่าไอ้
เทนเนอร์บ่
ไปแล้วจังเอานั่นก็ได้เอาไปซื้อเอาบอสทินเนอร์ก็ได้จะมันแอปทางเอานี่
โอ้เดี๋ยวเฮาสิเอาเงินให้อ้ายซื้อมาเลยซะ
เออเนอะ
โดยบ่ตัวนี้บ่
ตัวนี้ดิ
ยังอีกบ่
เบิดแล้ว
โดย
ให้หน้ามันเด้
แปลง
แปะพวกแปลงพวกนั้น เปิดแปลงเลย
ได้แปลงเงินถุงยางบ่
เอออยู่น้ำมันครบเออนั่นน่ะ เบิดจำนั่นแหละ
โอ้เทนี่เรียบร้อยเทคานเทยัง อ๋อโต หรือว่ารวดเร็วทันใจ อ้ายแล้ว ประมาณเท่าไหร่อ้ายอันใดสีอันน้ำมันมาทาอันผสมนะ
มันก็2 ลิตร 3 ลิตรนี่แหละ
2-3 ลิตรเนาะ
2 ลิตรประมาณ2 ลิตร
2 ลิตร เดี๋ยวจะเอาเงินให้อ้ายอันใดซื้อมาเลยเด้อ
โดย
เพราะว่ายันมายันว่าอ้ายถ่า น้ำมันไอ้นี่เฮานี่เนาะอ้ายเนาะโดยอ้ายซื้อมาหาอ้ายซื้อมาเลยยันว่าถ่า
อันนั้นในผู้สร้างผู้กระต่ายเนี่ยซื้อมาอยู่บ่
โดน เบิ่งดูหันเขาเจ้าจัดให้เฮาเมื่อกี้นี่หู <laughs> เข้าไรบ่ตอนนี้นะ
มันยังอันนั้นเข้าได้อยู่มันน่ะ
โอ้
มันบ่มีในประคองมันแต่
ได้ยามมันล่มเนาะ
มันบ่มีแนวประคองเด้
เบิ่งดูค่ะ เพราะว่าในบินนี่มีอยู่เพิ่นจดให้เฮา ที่บ่ ครบอยู่บ่เบิ่งดู
เออนี่เห็นแล้ว
นี่บ่หูช้าง
แม่น สร้างให้กระต่ายแล้ว
<laughs> อ้ายว่าชื่อหูช้างมาให้แน่แบบไรเนาะหูช้างว่ะหูกระต่ายนะบ่เออหูกระต่าย <laughs> เบิ่งดูแปลงมายังครบอยู่บ่อ้ายเขาสิ อันนั้นบ่อนว่าที่ปกครอง
ไปนะโอ้
น็อตจับไม้
ว่าจะไปเลยอยู่แล้วเนาะ
เลยบ่ทำมาเลยไปเปลี่ยนได้เพิ่นว่า
อยู่ในห้างใกล้ๆแล้วปะ
ห้านักแปดตัวหน้านักแปดเลย
ตัวห้างเคยซื้อนะปะ
โดย
ตัวก็ต้องห้างเคยซื้อที่ซื้อเครื่องซื้อหยังนะบ่
เครื่องของทุกอย่างเลยแต่ว่าอ้ายว่า
ตอนนั้นเขาจะได้ไปเปลี่ยนโลกแต่มันบ่ได้นะ
มันยาวกะ โดยบอกว่า
แม่นให้ ให้รถโทรหาเจ้าของไอ้น่ะ
แม่นเบอร์ที่เขาให้แหละ
เบอร์นั่นแหละ
แม่นแหละแม่นแหละ
ให้เจ้าโทรไปแล้วไปอันนั้นแล้ว
เพิ่นก็บอกอยู่ว่าถ้าว่ามันนั่นก็ให้มาเปลี่ยนได้เพิ่นว่า
แต่มันยาวเพราะว่าเหล็กเขามันบางๆอันไม้เขามันบางไม้เขามันจะเส้นเดียวเหล็กก็มีแต่2 เส้นครึ่ง
อย่าแบบอันมันโผล่ออกมาเนาะ
อันนี้มันเป็น5 เส้น5 เส้นหมดนี่นะ
ฮะ บอกว่าเอาตัวซี่นะ
หา
ฮะ
หาบ่
เอ้า เบิ่งพี่ก็ได้ฮู้ว่า
มันก็เสมอกับ เขายิงสังกะสีเนี่ยตัวนี้
อืม
เอาตัวยิงสังกะสีหล่น
โดย
เล่นนี่บ่มันจะเงินนี่บอกความเลย เพราะว่าบอกว่าเอาตัว4เส้น ว่าทั้งง่ายเพิ่นว่า3ก็ได้เอา4ว่าเอาตัว4
แต่เราต้องใส่น้ำมันดัง
แต่ว่าถ้าน้ำเฮือนเฮาน่ะซับนี้นี่
เนาะ ทำนี่บ่
แม่น
ซับนี้เลยแหละตัวนี้
โดยซ้ำนี่เลย
จากแล้วเถื่อไปเล็กจะมันใหญ่ได้ป่ะนี่เล็กจะมันเถื่อจะเล็กใหญ่
อันเดียวกันไอ้เด็กซ้ำนี่เหรอ
ทำตัวนี้บ่
โดยเด็กคาน
บ่เล็กเฮามันใหญ่กว่านี้
เด็กเล็กหาเอาที่ทาง
โอ้
เออเล็กเฮาน่ะมันตัวนั้น
ใหญ่ตัวหา ตัวนั่นหาเขาสร้างหานะตัวเขาสร้างหาต้นหาเส้นตัวนี้มัน
ตัวนานั้น นายกว่านี้บ่เล็กคานน่ะ
เอ้า คือรถไหม้ไปใช้บักละ ฮะ ก็ไปขี่รถเก่าบัดนี่ โอ้ น้องต่าง ซื้อรถใหม่มา บ่สิหลายรถใหม่ อันยังขี่รถเก่าอยู่แล้วว่ะ
บัดนี้เอา 2 เซนครึ่ง แล้วก็ตัวนั้นมันก็ 2 เซนแหละ มันก็พอดีนะ
เซนครึ่งนั่นน่ะ เซนหนึ่งนั่นน่ะ
แม่นบ่
แม่น ประมาณเซน
เอ้า เฮาบวก 2 เซนเด้ตัวนั้นน่ะ ไม้
มันก็สิโตมันตก โตสองโตเซนปลายก็มีนะว่าอยู่ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง ถ้าว่ามันบ่นั่นก็ไปเปลี่ยนเนาะ
มันก็สิทะลุอยู่หน่อยนึง
บ่ย่านมันซอดที่เนาะ คันมันซอดฝั่งนี่นะ มันซอดเข้ามาทางในอีกนะ
ซอดทางใน
แม่น
เพราะว่านั่นก็ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนเพิ่นทางห้านเพิ่นก็บอก
ได้ ให้อ้ายโทรหาเพิ่นเด้อ
โทรหาเจ้าของแล้วก่อน
โดย โดย
เพราะว่าเราบอกอยู่ ถ้ามันยาวเพิ่นก็มาเปลี่ยนได้แล้วอะ เราบอกเจ้าของเพิ่นน่ะ
เพราะว่าเฮา
เส้นเดียวก็มีไหม
เฮากะบ่ถูกเนาะ
เพราะว่าไม้นี่ก็ 2 เซนนะที่เพิ่นบอก
เบิ่งดูประตูบ่เท่าไหร่นี่ เดี๋ยวสำระมาสามบิลนี่ บ่ออกบ่ ไปใช้บัตรนี่
แต่ว่าเฮา บัดเฮาบอกเอา 4 เซน
โตทำนี่โอเค
ป้าบัดนี้เขาสิได้กลับแล้วผู้ ไปบิลเก็บไปรถจ่ายแล้วนั่นน่ะ รถไทยเด้อ โดย โดย มีแต่เจ้าขอบบุญขอบคุณทั้งพ่อเพิ่นแหละ
ยังว่าขอบบุญคุณน่ะ
รวมเบิดแล้วนี่พี่ รวมยอดในมื้อนี้ได้นี่ สามบิลนี่ ยังเหลืออีก 16,000 บ่ฮอด 8 ล้าน มีแต่ให้น้องแหละ ขอบบุญขอบคุณทั้งพ่อเพิ่น โดย อ่ะ
โดย ขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อเด้อ ที่ซื้อเครื่องในมื้อนี้ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยตลอดไป ขอเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน ขอสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นด้วยความมุ่งมั่นปรารถนา
โดย โดย
ขอบคุณพ่อเด้อ
ไปเก็บไว้รถบิลนั่นเอื้อยจ่ายเรียบร้อยเลย ไปสิได้เมือก่อน เผาเมือ มื้อใหม่เพิ่นได้อ้ายสิได้เข้ามาเบิ่งเด้ออ้ายเด้อ โดย โดย เมือป้าเด้อตู้เด้อ พ่อแม่เพิ่นเผาไปมื้อหน้าว่ะ ได้มาแบบจวดเจ็ดเด้อมื้อนี้
มาค่ำแล้วเนาะ
มาค่ำปกติเลยมื้อนี้ ไป มีแต่รอถ่าทางอ้ายเราทาพ่นสีพ่นหยังแล้วเรียบร้อยเพิ่นแหละ มึง ตอนนี้ก็อ้ายเราเอาสีมา มีหยังน่ะโทรหาเฮาเด้ออ้ายเด้อ โดย โดย ไป โอเคเว้ยพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สาวบุญก็สิได้ขอล่ำลาเมือเลยบัดนี้ เพราะว่ามาแบบจุดเจ็ด ว่าโดดเร็วไวมื้อนี้ พาวแน่เว้ยพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นเนาะ สาวบุญก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางพ่อใจดีหลายๆเด้อ ที่ได้เป็นให้สาวบุญเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อเด้อ โดยสำหรับคลิปนี้ทางสาวบุญก็จะได้ขอล่ำลาไปก่อน ขอกล่าวว่าสบายดี สบายดี โดย